สวัสดีครับ คุณครูชาวลิต ผมนายนรากรแสงอินทร์ เรียนอยู่ชั้นม .ห้าทับสอง เลขที่สิบสี่ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานเรื่อง ประเภทของศาสนา ประเภทของศาสนา เพราะความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ หรือสิ่งแวดล้อม และความเชื่อถือ จึงทำให้เกิดศาสนาหลายรูปแบบขึ้น ศาสนาแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามลักษณะของข้อเท็จจริง ของศาสนาเหล่านั้น ดังนี้ครับ หนึ่ง ตามลักษณะของศาสนา แบ่งเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่งจุดหนึ่ง เอกเทวนิยม บูชาพระเจ้าองค์เดียว เช่น ศาสนายิว และศาสนาคริสต์ และ ศาสนาอิสลาม เป็นต้นครับ พหุเทวนิยม บูชาในพระเจ้า หลายองค์ เช่น ศาสนาฮินดู และศาสนากรีกโบราณ เป็นต้นครับ หนึ่งจุดสาม สัพพพัทธเทวนิยม บูชาพระเจ้าสถิตอยู่ในทุกแห่งหน เช่น ศาสนาฮินดู บางรัก เชื่อว่า พระพหมสถิตอยู่ในทุกหนทุกแห่ง หนึ่งจุดสี่ อเทวนิยม ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก ได้แก่ ศาสนา พุทธศาสนา เป็นต้นครับ ขอบคุณครับ